ขายถูกมากบ้าน 69.5 ตารางวา หมู่บ้านรุ่งกานต์3นี่คือบริเวณหน้าหมู่บ้าน จะมีป้ายหมู่บ้านรัตติรัตน์ซึ่งทางเข้าเดียวกัน หมู่บ้านรัตติรัตน์จะอยู่ขวามือเป็นออกสีเทาๆ ส่วนรุ่งกานต์3จะอยู่ซ้ายมือ แถบซ้ายมือทั้งแถบ หมู่บ้านรุ่งกานต์3ตำบลทวีวัฒนา อำเภอไทรน้อย นนทบุรี ที่สุดแห่งทำเลเชื่อมต่อถนนกาญจนาภิเษก ถนนบางกรวยไทรน้อย ใกล้โรงพยาบาลบางบัวทอง2และโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ปากทางเข้าและซอยของหมู่บ้านกว้างขวาง สงบร่มเย็นดีจังเลย นี่นะครับ เป็นระเบียบเรียบร้อย ทั้งสองฝากฝั่ง อยู่กันอย่างโอบอ้อมอารีช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักมาก นี่ครับบ้านของเรา บ้านหลังนี้อีกครั้งนะครับ 69.5 ตารางวา 3 นอน 3 น้ำ พื้นจะยกสูงมากๆ ใต้ถุนก็สามารถจอดรถได้เลย ขับรถไปจอดในบ้านได้ถึง3คัน หน้าบ้านได้อีก3คัน โอ้โห เยอะไหม วันนี้ผมอัญเชิญ ท่านพระพิฆเนศลงมาจากสวรรค์ มาช่วยเราขายบ้านด้วย ซึ่งท่านมีอำนาจ บารมี ดลบันดาลให้ผู้ที่มาซื้อบ้านหลังนี้ มีความสุขร่มเย็นและร่ำรวยมหาศาลได้เลยนะครับ ท่านที่ศรัทธา ท่านพระพิฆเนศก็อย่าลืมมาชมบ้านหลังนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ มองเข้าไปสิ โอ้โห กว้างมาก โปร่งโล่ง ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมอีกต่อไปแล้ว เนี่ย กว้างขวางขนาดนี้ ขึ้นไปอยู่ข้างบนกันสบายๆ เหมือนอยู่บนเมฆ อยู่บนสวรรค์ เชิญครับ เชิญมาชมได้ บ้านหลังนี้ของเรา แล้วก็ดูบริเวณรอบๆนะครับ ด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นหัวมุมพอดีเลยนะบ้านเราอะ เป็นหัวมุมพอดีและเป็นมุมในสุด จริงอยู่มันเป็นที่กลับรถนะตรงซอกซอยเนี้ย ดูดิเป็นที่กลับรถที่โคตรกว้างเลย มีแนวกำแพงล้อมรอบ ปลอดภัยเหลือเกิน เป็นบ้านมุมหลังในนี่มันดียังไงรู้ไหม ถึงจะมีที่กลับรถตรงนี้ก็จริงแต่ มันอยู่ข้างในสุดไง ใครล่ะจะมากลับรถข้างใน นานๆทีถึงจะมีเพื่อนบ้านกันนี่แหละมากลับรถทีนึง ดังนั้นมันเป็นอะไรที่สงบ มากๆเป็นส่วนตัว แล้วก็ บางทีเราอาจจะลักไก่จอดรถของเราไว้เองก็ได้นะครับ อาจจะไม่ได้จอดถาวรหรอก แต่ก็ดูสิเนี่ยมันกว้างอ่ะ นี่ที่กลับรถนะ กว้างถึง2เลนเลยอ่ะรถจอดได้2คัน อุ้ย6คันสิจากสายตาน่ะ ด้านหลังหรือด้านข้างของท้ายซอยเนี่ยมันจะเป็นทุ่ง ก็เรียกทุ่งนาป่ะหรือทุ่งข้าวเนี่ยผมก็ไม่รู้นะ กว้างขวางไปเลยมีลมเย็นสุดๆตรงนี้ เนี่ยลมเย็นสบายปลอดโปร่ง รับโอโซนออกซิเจนเต็มเต็มปอด เช้าๆมาวิ่งเล่นแถวนี้ได้เลย วิ่งเข้าวิ่งออกนี้ก็ นะ อัดออกซิเจนเข้าไปในปอดได้เลย นี่ครับข้างๆบ้านเรานี่เป็นไง ชอบอะตรงซอยตรงเนี้ยนะมันเป็นที่กลับรถที่กว้างมากมากซะจนผมไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน กว้างจริงๆมันเหมือนกับโอ้โหเป็นที่ของเราโดยปริยายนะ แต่โอเคแหละมันก็ไม่ใช่แหละ แต่ มันก็เป็นส่วนตัวมากๆนี่ไงด้านหลังก็ยังเป็นทุ่งโล่งๆโอ้โห เฮ้ยดีอ่ะดูดิ โล่งกว้างลมเข้าตลอด มาชมภายในกันเลยนะครับ ภายในบ้านหลังนี้ กว้างขวางใหญ่โต แล้วก็สวยงามสะอาดสะอาดสะอาดสะอ้าน น่าอยู่ทีเดียวนะ3ห้องนอน3ห้องน้ำ ใครได้บ้านหลังนี้ไปโอ้โห อยู่กันอย่างมีความสุขแน่นอน มันกว้างขวางใหญ่โตปลอดโปร่ง แล้วก็อยู่กันได้หลายคนด้วย ครอบครัวแสนอบอุ่นแน่ๆ มานัดชมบ้านกัน จับจองได้นะ แล้วก็ทางผมจัดยื่นกู้ธนาคารให้ด้วยจ้า ราคาแสนถูกแค่ 2,900,000 บาทเท่านั้นเองครับ ติดต่อสอบถามผมช้างครับ 0888861777 จ้า